หรือร้านขายดอกไม้หรือสิเป็นเอ่อ อิหยังก็อย่าเด้อจ้าหรือร้านตัดผม หรือว่าอิหยัง ที่คิดกันไว้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมเข้ามาเบิ่งสิประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เจ้าคิดไว้โอ้ยไพ่ดีขนาดเลยจ้า มา เห็นบ่ เออคิดสิเฮ็ดหยังบ่ต้องบ่ต้องรอเด้อให้ตัดสินใจเฮ็ดเลย เห็นบ่นี่ เอ่อ ไพ่ราชาถือดาบขึ้น ให้ตั้งใจเฮ็ดเลย ให้ตั้งใจเฮ็ดในสิ่งที่เจ้าคิดไว้ฝันไว้หรือลงมือเฮ็ดแล้วเด้อจ้าเด้อ บ่ว่าสิเป็นการงานการเงินที่เจ้าตั้งใจไว้และเรื่องความรักนำ ไพ่ถ้วยก็เรื่องความรักคือกัน ที่สุขสมหวังกับคนที่รักนำ เห็นบ่ไพ่สองดาบขึ้นให้ตัดสินใจบ่ว่าผู้ใดอ่าสิเฮ็ดงานเกี่ยวกับอ่าสื่อสารออนไลน์ก็ตามเนาะจ้ะเนาะเอ่อเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์ก็ดีอ่า ว่าสิเปิดการสร้างรายได้ ในเอ่อช่องทุกช่องทางเนาะจ้ะเนาะเอ่อเปิดการสร้างรายได้บ่ว่าสิเป็นขายของเอ่อขายทุกอย่างล่ะจ้ะเอ่อเอ่อในสื่อสารออนไลน์นะสื่อออนไลน์ต่างๆ เจ้าก็สิประสบผลสำเร็จแต่ว่าให้ตัดสินใจเด้อจ้าเด้ออย่าไปคิดอิหยังหลายความรักคือกันก็ให้ตัดสินใจเอ่ออย่าสุไปเลือกหลายเอออย่าชั่งใจหลายเออ การเงินก็สิ มีงานก็ต้องมีเงินอยู่แล้วเนาะ